ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาคก็จะเอาหวยลาวนะคะ จะลงเลขหลักให้นะคะเนาะอันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 7 ชุดเดิมนะคะ แล้วนาคก็เพิ่มเป็นชุดใหม่อีก 2 ชุดนะคะ ก็คือชุดที่ 8 แล้วก็ชุดที่ 9 นะคะ งวดวันที่ 20 นาคจะไม่ได้จับล็อกให้นะคะเนาะแล้วพี่ที่คอมเมนต์มานะคะว่า ให้นาคทำตัวเด่นตัวรองนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้นาคก็ขออภัยนะคะ นาคทำตามใจใครไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลานาคทำตัวเลขนาคทำจากความรู้สึกของนาค นาคทำจาก ความคิดของนาคนะคะ คือ ถ้าเพื่อนๆนี่พี่จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้จะเอาอันนู้นอันนี้อันนี้อันนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวนาคลงเลขหลักให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่เอาไปจับเลขเอาเองเลยนะคะเนาะแล้วเพื่อนๆพี่ก็ไปเขียนเอานะคะว่า อันนี้นะคือมันเด่นในใจของเรานะ อันนี้นะคือมันเป็นรองในใจของเรานะ นี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะถูกใจเพื่อนๆพี่แน่ แต่งวดที่จะออกวันที่ 20 นี้นะคะก็คือ มันจะตรงกับวันจันทร์นะคะเนาะหน้าก็ขอลงเลขหลักนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่มีหลักในใจตัวเองนะคะ ก็คือเอาไปจับชุดได้เลยนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เพราะว่าเวลานาคทำตัวเลขนะคะนาคจะทำของนาคเองนะคะเนาะแต่เพื่อนๆพี่นะคะที่คอมเมนต์มานะคะ จะเอาอย่างงู้นจะเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้นาคทำแบบเด่นอย่างนี้ แล้วก็ลองอย่างนี้นะคะหนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่คือนาคกับอาชีพค้าขายนะคะ นาคไม่ได้มีหน้าที่นั่งทำตัวเลขอย่างเดียวนะคะ คือตัวเลขที่นาคทำเนี่ยคือมันมาจากความชอบแค่นั้นนะคะ มาจากความชอบส่วนตัวเลยนะคะ เพราะว่านาคเป็นคนที่ชอบตัวเลขนะคะ แล้วนาคก็คิดค้นนะคะ ก็คือนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มาปักหลักอยู่ที่ 7 หลักนะคะ เพื่อนๆนี่พี่ที่อยากรู้นะคะว่า7หลักมันทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ที่ว่างนะคะเนาะก็ย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะเนาะน่าจะลงสูตรไว้เยอะนะคะ อันไหนคือมันใช้ได้ทั้งหมดนะคะที่นาคลงนะคะ ถ้ามันหลุดนะคะ เราก็ขยับนิดหน่อยนะคะ ขยับเดินหน้าถอยหลังนะคะ เพื่อนๆพี่เราต้องใช้ให้เป็นนะคะ สูตรไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะแยะนะคะ ขอแค่ว่าให้เรามี ชุดประจำใจของเราเนี่ยเก็บไว้กับตัวเรานะคะ อย่างน้อยๆคือ 1-3 ชุดนะคะ คือเวลาเขาให้เลขมาอย่างเงี้ยเราก็มาดูนะคะมันชนกับของเราไหมนู่นนี่นั่นไหม ถ้ามันชนเราก็หยิบยกตัวนั้นนะคะ คือมาเป็นตัวเด่น ตัวนี้ไม่ชนใช่ไหมเราก็หยิบยกตัวนั้นมาเป็นตัวรองนี่ค่ะ เด่นกับรองในใจของเพื่อนๆพี่คือได้แน่นอนนะคะ แต่เพื่อนๆพี่ต้องทำเองนะคะ เพราะว่าหน้าก็ คือเวลาอาจจะไม่ได้นะคะเพื่อนพี่เพราะว่านาคอาชีพค้าขายนะคะ คือมันก็ต้องมีลูกค้าเดินเข้าเดินออกตลอด คือนาคทำตามเวลาของนาคนะคะทำตามเวลานี่หมายถึงว่าเวลานาคมีแค่ไหนนาคก็ทำลงไปบางทีนาคก็จะพูดลุดๆไปเลยนะคะเนาะเพราะว่าอาจจะมีลูกค้ามานะคะนาคก็ทำตามที่นาคทำนะคะเพื่อนพี่เนาะ ส่วนของเพื่อนๆพี่นะคะ ที่อยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้นะคะ เดี๋ยวนาคลงเลขหลักให้แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ก็ไปจับเด่นเอา แล้วก็ลองเอานะคะ ได้แน่นอน เราอยากได้แบบไหนคือมันทำได้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนพี่แต่ขอว่าเพื่อนๆพี่ต้องเป็นคนที่ชอบเลขจริง ๆนะคะเนาะไม่ใช่ว่าชอบเลขนะคะ แต่พิมพ์ออกมานี่เป็นขบวนเลยนะคะว่าจะเอาเด่นอย่างนั้นจะเอารองอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ คือจริง ๆ แล้วนาคไม่ต้องเห็นตัวคนนะคะ คือนาคสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าบุคคลคนนี้คือแบบไหนยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ คลิปนี้นะคะนาคก็จะแนะนำนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ชอบตัวเลขนะคะ พยายามนะคะ มีหลักประจำใจของตัวเองไว้ประมาณ 3 ชุดนะคะ แต่นาคแนะนำเลยนะคะ ไม่ต้องไปเอาสูตรอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปหา บรมครูไม่ต้องไปหาแบบ สำนักไหนทั้งนั้นนะคะเพื่อนพี่ตั้งหลักขึ้นมาเลย7หลักนะคะ ตั้งหลักขึ้นมาเลย7หลักนะคะพี่แล้วใน7หลักน่ะคือเราจะใช้อะไร เราจะใช้เลขหน้าเลขหลังเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7อ่ะเราก็ใช้ไปนะคะ แต่ถามว่าแล้วมันรันตัวเลขยังไงก็ย้อนนะคะ ย้อนไปดูตัวเลขนะคะที่นาคทำนะคะพี่แล้วสูตรไหนๆเพื่อนๆพี่ก็ไม่ต้องไปทำเอา7หลักเป็นหลักเลยนะคะทำไว้ให้มันเป็นหน้ากระดานเลยให้มันได้ประมาณสัก อย่างไม่ได้คือให้มันได้สัก5ล็อกหรือถึง10ล็อกนะคะ ที่นาคทำเนี่ยอย่างของนาคทำเนี่ยทำประมาณ7ล็อกนะคะ ทำ7ล็อกนะคะเพื่อนพี่เนาะ ก็ล็อกไหนที่มันเดินยาวเราก็เอาล็อกนั้นมาใช้นะคะ นี่คือการใช้ตัวเลขให้เป็นนะคะ หรือการมีชุดประจำใจของตัวเองนะคะเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่อยากได้เด่นอยากได้ลองนะคะ ก็จัดไปตามสเต็ปของตัวเองนะคะ ถ้ายังไงก็วันที่ 20 ก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะ กับหวยลาวพัฒนานะคะนาคลงให้แล้วนะคะ